สวัสดีครับ
อ๋อไม่มีไมค์ด้วยสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ
เหมือนดูหนังจบแล้วมาพูดคุย
จริง
อ้าวอ้าว
ไม่ใช่ถูกแล้ว มาครับ ครับก็วันนี้เป็นไงบ้างครับ
น่ารัก
ข้างหน้าหน่อย
มาข้างหน้าหน่อย มีใครไปไปงานคุณนานี้มาก่อนไหมครับ
อ่
โอ
นี
า
้ ขอบคุณมากนะครับ
่มากันพรึบเลย
ขอบคุณที่มาหาคุณสกายวันนี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่มาหาคุณนานิเมื่อตอนบ่ายแล้วนะครับ
เป็นไงบ้างครับ
ครับ ถามใครครับ
ถามทุกคนครับ ครับบอกว่าอยู่ในนี้นานไหม เมื่อกี้เขาฉายตรงนี้เหรอ
ไม่ไม่
อ๋อโหนึกว่าฉายตรงนี้เออเจ๋งดีเนาะ
อ้าวแล้วทุกคนที่มาวันนี้แล้วเขามาเจอเราวันนี้แล้วเขาจะมาเจอพวกเรา
ครับ
Final อี พี ไหม
เจอ
จริงหรือเปล่า โอ้อย่าให้รู้ว่าพรุ่งนี้สิบที่อย่างเงี้ย
โอ้โหโซเอาอ่ะ
หมดสิบที่
โซเอาแน่นอน
ขอสักใบคาถากดบัตรหน่อยครับคุณชิน
โยนให้กู
โอ
อ่า
้
โอม
<laughs> พฤติกรรมลอกเลียนแบบนะครับ
ครับก็ขอให้ทุกคนกดบัตรได้นะ
สาธุ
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 สมพรปากนะลูก
ครับ เออ ได้
ครับ
นี่ ได้ครับ
ได้เลยครับ อุ้ย พี่ชินเตรียมโชว์พิเศษแล้ว
พี่ชินอีกแล้ว อ่า
อ๋อ
เอ้ย จะร้องเอาดีๆนะ
ได้นะ โอ้ยมันมีเซอร์ไพรส์มากกว่านั้น ใช่ปะ ใช่ไหม
อ่า
ใช่ไหมครับ อะไรนะครับ ประกาศซีรีส์เรื่องใหม่เลยครับ
เออ
เอ้า คุณเล่นไลน์อัพปีหน้าด้วยเหรอ
จริงไหมเนี่ย
เอ้า
วันที่เท่าไหร่นะ
ผมก็ขึ้นยี่สิบหกคุณไปยี่สิบหกปะเนี่ย
อ้าว อ้าวไม่ใช่ประกาศปีหน้าเหรอครับ
เอาเหรอ ยังไงก็ฝากฝากติดตามซีรีส์ที่ผมขึ้นวันที่ยี่สิบหกนี้นะครับคุณคุณสกายขึ้นวะเนี่ย
อะไรนะครับ
คุณสกายก็ขึ้นเหรอครับ
เออก็น่าจะขึ้นแหละครับเพราะว่า
ฝากฝากให้ติดตามด้วยครับฝาก
ครับ ฝากติดตามอ่าวันที่ยี่สิบหกเลยนะครับมีใครเออมีใครได้ได้บัตรไหมครับวันที่
ไม่ได้
ไม่เป็นไรครับ
ที่ยกมือคือไม่ได้เขาได้นะครับ
ไม่ได
อ๋
้
ได้
อ
แล้วมีคนได้ด้วยเก่งมาก ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได
ไม่เป็นไร
เอ้อมีตรงนู้นตรงนั้นมีคนได้ครับ
ไม่เป็นไรครับดูดู YouTube ได้เหมือนกันมันเหมือนเหมือนกันเลยเขาเอาที่เขาเอาเนี่ยไป on YouTube อีกทีดูได้เหมือนกันเลยครับจริงๆไม่เป็นไรเลย อะไรนะ พี่โดนพี่ถ่ายก็หรอ
ไปดูไปดูกันครับ อันไหนครับ Final อี พี เหรอครับ
มันไม่มีตอนสิบเจ็ดอะสิครับ
ถ้ามี นั่นสิ เออถ้ามีซีซั่นสองก็อาจจะมี
เอ้ย
โอ้ยโอ้โหต้องไปขอลิขสิทธิ์จากทางเกาหลีก่อนนะสิครับ อยากให้ต่อยกันอีกมีคนบอกมา อย่าแล้ว
อ๋อ
อ้าวแล้วถ้า อี พี หน้ากลับมาต่อยกันจะเป็นยังไง เดี๋ยวก็สนิทกันเอง
ดู ดู อี พี สิบสองแล้วเป็นไงบ้างครับ
ฮอปอ่ะ
มันหอบใช่ไหมมันเหนื่อย มันเหนื่อยมันเหมือนขึ้น roller coaster ดูอะไรครับ
ติดลิขสิทธิ์ครับ
ใช่ครับ
ไม่นะครับ บอกปั้นหม้อ
วอล์กปั้นหม้อ
ผมต้องไปตัดคลิปอะมันมันตัดยากอะครับแป๊บนึง โอ้โห มันยาวอะ
เออเดี๋ยวเขาไปดูกันเอง
ไม่แล้วคลิป
เอ้ยจริงๆนี่ถ่ายคลิปเยอะมากนะแต่ไม่ยอมลงผมลงอยู่คนเดียวเห็นไหม
โอ้โหก็ คลิปที่ปั้นผมหม้อผมเบี้ยวทั้งนั้นอะมันไม่มีอันไหนดีๆเลย
ผมบอกแล้วว่ามันเป็นงาน abstract มันอยู่เครื่องเขาอะสิครับ
วันนี้วันนี้มีความสุขไหมครับ
มีความสุข
เพราะอะไรเอ่ย
เอา
เมื่อกี้เมื่อกี้มีใครเดินมาจากเกสรบ้างไหมครับ
เนี่ย
นี่
ผมก็เดินมาเหมือนกัน
มีใครเจอไหมมีใครเจอเขาไหมครับระหว่างเดินมา
ไม่ไม่ไม่น่าไม่น่าเจอผมมาช้า
ไม่เจอ อ๋ออ๋อคุณเดินเร็ว
ผมเดินช้า
เหมือนพวกเราคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่
เดี๋ยวเรื่อง
เรื่องอะไรคนละเรื่อง
เอา
มันมันจะร้องตอนนี้ไม่ได้มันต้อง อดทนนิดนึงไม่ไม่ได้มันนิดนึงจริง
อะไรนะครับคิดท่าเต้นนะครับ โอ้
ๆให้สกายคิดท่าเต้นนึกถึงคน cover ด้วยนะครับ
มันก็ต้อง challenge ใช่ไหมครับจะมา cover ง่ายๆมันก็แบบ มัน so so ไป
มันจะมันจะ cover ยังไง
ผมว่าเดี๋ยวมันมีนะผมว่าเดี๋ยวมันต้องมีคนทำ
มันต้องเริ่มจากใครสักคนเริ่มทำก่อนให้สกายนำ
แต่มันไม่ยากไม่ยากผมว่าอะไรก็ทำได้
เราเรา
มันไม่เกินความสามารถของนายนี้หรอก
จากคนมาสายครับ
โอ้ยนี่มาสายเหรอ
เราเล่นครับเราเล่นอ๋อ
มาสายสามสี่ห้าคนกระโดดสควอตจัมป์ห้าทีเดี๋ยวนี้ปฏิบัติ <laughs> เราเล่นเราเล่น
อยากเล่นนะกินข้าวกันยังครับ
ยังเลย
เนี่ยเดี๋ยวสยสยามในมีเยอะแยะเลยไอ้นะครับ
ยังเหมือนกันเลย ขอให้เจ้าภาพจงเจริญครับขอบคุณคร
โอ้โหั
บ
โอ้โหไปไม่ถูกเลย อี พีหน้าเหรอครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ดูตัวอย่างตอนต่อไปกันเหรอครับ
อ้าว อันนี้เรารีบนอนหรือเปล่า
นะครับ
อี พี หน้า อี พี สิบสาม อี พี สิบสาม นึกไม่ออกเหมือนกันจำไม่ได้ละแล้วนี้ก็ลุ้นไปกับทุกคนเหมือนกันครับอะไรนะ <laughs> แม่ดุอะสิแม่ดุอะ
แม่ห่วงแม่เขาห่วงอะไรนะครับมันพูดไม่ได้เดี๋ยวมันมัน spoil อะเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะอะไรไอ้นู่นอะไอ้บ้าเอ้ยฮะใครเขิน
อ่ะอันนี้ใครใครไปสตาร์ลิมปิกบ้าง
ไป
โอ้เก่งจัง
กดบัตรไม่ได้
ไอ้นะครับได้ผมจะพยายามเต็มที่นะ
คุณเชียร์ทีมสีไหนครับ
โอ้โหอ่า
ไม่ได้เพราะว่ามันก็เหมือนกับดอนพิทักษ์กับเทพลีพิทักษ์
ใช่เราเป็นแค่มิตรภาพต่อกัน
ฮะ
คุยไม่รู้เรื่อง
เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันครับ
ต้องขออภัยจริงๆนะครับเดี๋ยวที่นี่เขาจะปิดแล้วครับ
เวลาน้อยไปนิดนึงนะครับขออภัยด้วยครับ
เฮ้ย
แต่ว่าเรามีโอกาสเจอกันในวันที่
ที่
สามธันวานี้นะครับพวกเราเจอกันที่ Final อี พี นะครับถ้าใครไม่ได้มาไม่ต้องเสียใจนะ
เสียใจ
เออใครไม่ได้มาเสียใจก็ได้ใครไม่ได้มาเสียใจได้เลยนะแต่ว่าแต่ว่า
ที่
เรา
เราจะไม่ทิ้งกันเหมือนในเนื้อเพลง
ใช่ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดขอโทษด้วยที่เขามีที่ให้จำกัดนะครับถ้าสมมติว่ามันขายหมดหรือว่ามันเต็มจริงๆอะไรนะครับถ้าเขาให้นั่งผมก็อยากให้มาสตาร์ลิมปิกใช่
ครับ ทำเต็มที่แล้วครับ
ได้ครับเดี๋ยวนี้จะพยายามกดบัตรให้ได้
อะไรนะ
<laughs> ไม่
แล้วเป็นอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้เขาให้มาถ่ายรูปรวมเรามาถ่ายรูปรวมกันดีกว่าได้ไหมครับ
ถ่ายถ่ายถ่ายรูปรวมกันหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
เก่งมาก มันเป็นงานสัมมนาคม
สัมมนาคมคือสัมมนา งานสัมมนาเข้าสังคม
อ่า
ว่าไม่ทิ้งกันครับ
แย่
ไม่ทิ้งกันนะ
โอเค ไม่ทิ้งกัน เย้
นะคืนนี้พวกเราต้องขอจากลาก่อนนะครับ
ขอโทษด้วยสำหรับเวลาจำกัดนะครับ
ขอโทษด้วยที่ มีเวลาจำกัดนะครับ เดี๋ยวว่า ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพวกผมจะเดินบนให้แน่นอนครับ
ครับ เขาน่าจะพยายามมากกว่านี้กันนะครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
เก่งแล้ว
ว่าถ้าวันนี้วันนี้สกายผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ
ไม่
ได้ครับ
นะครับ
ครับ
เดี๋ยวพวกเธอเดินวนปุ๊บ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 แล้วมา bye bye แล้วออกนี่นะครับ
ขออนุญาตวางไมค์แล้วนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับกลับบ้านกันดีๆนะครับเดี๋ยวเดินไปวนครับ
ใช่ครับกลับบ้านดีๆนะ
เดี๋ยวเดินไปวน
ขอบคุณที่มาร่วมสัมมนาคมกันนะครับ